ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้พี่NamDaengด้วยนะครับ กดปุ่มสีแดงๆจิ้มเข้าไปเลย แล้วก็กดกระดิ่งพี่ stream ไม่พลาด stream พี่นะครับ เวลาแจกของเองจะได้มาทันเดอร์ ไปดูคลิปกัน ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม Roblox พี่NamDaengขอแนะนำร้านชานมหวานเย็นเย็นเย็นมีทั้งบริการกด game pass map อื่นๆ อีกมากมาย เช่น Blox Fruits Fighter Warrior และอื่นๆอีกมากมาย และยังรับเติม Robux ID Pass แท้ ราคาโคตรประหยัดก็ก่อนเติมทำเมลแดงก่อนนะครับ เพื่อความรวดเร็วของท่านนั่นเอง ก็ลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ ไปจัดกันเลย Let's go โอเคครับผมก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับเกมแบบวิ่งอ่ะก็คือแบบวิ่งนะครับ เป็นแบบวิ่งนะครับโอ้ยนี่คือเขาวิ่งเข้าเส้นชัยหมดแล้วเหรอเนี่ย <laughs> อันนี้พี่เพิ่งเล่นเลยนะครับ นี่อ่ะฮะวิ่งเหมือนอย่างเต่าเลย <laughs> พี่วิ่งอย่างเต่าเลยเหรอเนี่ย อันนี้พี่เพิ่งเข้ามาเล่นสดๆร้อนๆเลยนะครับน้องๆ อันนี้คือพี่วิ่งแล้วอ่ะยิงตึงตึงตึงต้องคลิกด้วยป่ะ อันนี้พี่ไม่แน่ใจว่าต้องคลิกหรือเปล่านะ มันกดคลิกไงอ่ะ พี่ใส่เดี๋ยวพี่ขอใส่โค้ดไปหนึ่งนะทุกคน โอเคใส่โค้ดแล้ว เฮ้ยได้ตัวนี้มาใหม่ โอ้โหวิ่งโคตรไวทุกคนดูดิ วิ่งอย่างไวอ่ะ อันนี้คือตัวที่พี่ใส่โค้ดนะทุกคนดูดิ เชื่อวิ่งอย่างไวอ่ะ โอ้ตัวฟรี อันนี้พี่ใส่โค้ดแล้วไงทุกคน มันเลยวิ่งไวนะครับ ทุกคน วิ่งอย่างความเร็วเหมือน The Flash เลยดูดิ วิ่งไวมากนะวิ่งไวมาก เดี๋ยวพี่จะทิ้งโค้ดไว้ใต้คลิปนะกัน โอเคปะลิงก์ตัวทุกคน โอ้โห นี่น้องตอมนะครับ โอ้โห ตัวเขาอย่างตึงอ่ะ จะเริ่มแข่งแล้วอีก11วิทุกคน10วิ พี่ต้องได้แล้วแหละทุกคน มันเป็นเกมแบบวิ่งนะครับ ทุกคน เมื่อกี้พี่วิ่งอย่างเต่าครับ อันนี้คือได้โค้ดแล้ว อันนี้คลิกเขาบอกว่าคลิกเพื่อสร้างความเร็ว อ๋อแล้วต้องคลิกตลอดเวลาเหรอ ความเร็วอยู่ข้างล่างใช่ปะอันนี้พี่เพิ่งเล่นจริงๆนะครับ พี่ไม่ได้โม้เลยนะ โอเค เดี๋ยวพี่ทิ้งโค้ดไว้ใต้คลิปให้นะครับ ว้าว วิ่งโคตรไวเลยน้องๆ ดูสิครับ โคตรตึงอะครับน้องๆ ดูดิ อันนี้คือตัวฟรีนะครับ อย่างตึงอะอันนี้คือ 20 ดาวกระจายถึงจะสุ่มได้ใช่ไหมพี่มีทั้งหมด 48 อันได้แค่ 2 ครั้งนะทุกคน ก็สุ่มเลยแล้วกันเนาะ สุ่มไปเลย สุ่มไปเลย ตึงๆมาหน่อยดิ โอ้โห ได้ตัวนี้มาเพิ่มความเร็ว 2 เท่าแล้วกัน นี่ไง3ตัวเลยละกันปะโถเอ้ย ใส่ได้ โอ้โหทุกคน อันนี้ก็ได้อยู่อ่ะ ก็ได้อยู่ได้3ตัวแล้วก็ถือว่าวิ่งไวระดับหนึ่งแล้ว ที่ใส่ทั้งหมดได้3ตัวแล้ว ใส่ครบโควต้าเลยทุกคน อย่าบอกนะคนที่6ตัวคือเติม อ๋อ สายฟรีใส่ได้แค่3ตัว สายเติมใส่ได้6นะครับ เพราะเติมอีก3ก็เป็น6นะทุกคน อย่างนี้นั่นเองนะครับทุกคน ก็เล่นง่ายอยู่นะแบบนี้อุ้ยวิ่งไวเกิน อันนี้คือการแข่งขันมังกรนี่คือพี่ยังไม่ถึงนะ อันนี้เราก็กดคลิกคลิกคลิกนะ เพื่อเอาความเร็วนะ ความเร็ววิ่งนะครับทุกคน เรากดคลิกกดคลิกกดคลิก เดี๋ยวพี่ดูดิว่าตัวมันมีอะไรคูณช่วยคูณอะไรปะ มันไม่ช่วยคูณมันไม่ช่วยคูณเงินเหรอ ไอ้ดาวกระจายนี่คือมันจะคูณยังไงอ่ะพี่ไม่แน่ใจนะทุกคนมีการเทรดด้วยนี่ คุณต้องเป็นอันดับที่2ก่อนอ๋ออันนี้พี่ น่าจะอีกนานปะอันดับ2ก็คือแรงเหรอใช่ปะ ไม่แน่ใจนะทุกคนอันนี้คือ คูณ2อ๋ออันนี้คือพี่มีคูณ2นี่หว่ามันเลยคูณ2ให้พี่นะทุกคน อีก7วิคูณ2พี่จะหมดแล้ว โอเคตอนนี้300แล้วทุกคนสามารถสุ่มได้1ครั้งนะครับ300แล้วน่าจะได้ถึงประมาณ36นะครับ42ไม่น่าได้นะทุกคนเดี๋ยวพี่จะออกตอน36นะทันปะทันทันทันทุกคนทัน โอเคทุกคน โอเคเรารีเลยทุกคนเรารีเลย แล้วเราก็ไปสุ่มกันดีกว่าถือว่าดีอยู่อะ อุ้ยได้ไม่ธรรมดามาก็ถือว่าตึงอยู่นะทุกคนได้ไม่ธรรมดามาดีไม่ได้3,000มานะ3,000มาโคตรโคตร โคตรไม่ดีเลยอุ้ย3,000เลยอะทุกคนดูดิ3,000เท่ากับอันนี้ประมาณ3ตัวเลยปะกับ3ตัวกว่าเกือบ4ตัวทุกคนได้ตัวนี้มาโอ้ตอนนี้พี่วิ่งประมาณ 5,000 6,000 แล้วนะทุกคนคลิปนี้แบบคลิปเดียวเล่นประมาณไม่ถึง10นาที20นาที โคตรตึง 6,000 แล้วทุกคนตอนนี้ความเร็วพี่อยู่ที่ 6,000 แล้ว น่าจะได้ประมาณ50นะครับเกือบ60หรือเปล่านะไม่แน่ใจ หรือว่าเราลองไป60ดีป่ะทุกคนเผื่อได้60นะครับ โอเคตอนนี้เป้าหมายของพี่ไปที่50นะครับเหมือนตาหนึ่งพี่สุ่มได้ สุ่มกาชาได้300นะตาหนึ่งนะครับทุกคน ว้าวเป็นอะไรที่ Amazing Thailand มากเลยนะทุกคน เยี่ยมชอบ พี่จะได้หรือเปล่าโอเค พี่ขอออกรีใหม่นะครับเป็นไงโคตรเร็ว แล้วก็สุ่มต่อครับทุกคนสุ่มไอ้นินจาต่อนะครับสุ่มไปเลย เฮ้ย ดวงพี่ดีจัดทุกคนมากระดวงจริงสุ่มได้ อีกตัวหนึ่งแล้ว โหมากระดวงจริงครับ พี่ NamDaeng มาแต่ดวงจริงๆครับน้องๆ 8,500 พี่มองว่าอาจจะไปทะลุไปถึง80ก็ได้นะครับตอนนี้ทุกคน โอ้ความเร็วพี่โคตรตึงอ่ะตอนนี้อยู่ 8,500 ก็ลองคอมเมนต์ดูนะว่าพี่ตึงหรือเปล่านะประมาณ20นาทีประมาณ ความเร็ว 8,500 ประมาณนั้นแหละทุกคนอาจจะเรื่องดวงหรือเปล่าพี่ได้2ตัวแล้วไงตัวนั้นอ่ะ พี่น่าจะได้80นะครับตอนนี้ ถึง120ไหมอ่ะถึงปะ ถึงไหม ไม่น่าถึงพี่ออกไปเลย ไม่น่าถึงไม่น่าถึงไม่น่าถึงทุกคนไม่น่าถึง โอเคตอนนี้พี่มี500แล้วทุกคน สุ่มเลย เป้งโอเค3มันมาแล้ว <laughs> เมื่อกี้พี่ไม่ได้3มันไงอันนี้ได้3มันมาแล้วทุกคน ใส่ที่ดีที่สุดเลยนะครับโอ้สามัญอยู่ที่1,800ครับ โอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้นะกันของแบบนี้นะครับทุกคน ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เยอะๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะครับผมจะได้มาทำคลิปอื่นๆต่อนะครับ กดไลค์กันเยอะๆนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้า
เรื่องความรักก็ไม่เคยสมหวังไม่ต่างอะไรจากโรมิโอที่คิดไว้ก็นึกว่ามันจะดีสุดท้ายมันก็พังเหมือนโดมิโนแค่อยากให้เธอพูดความจริงไม่อยากให้จมูกยาวเหมือนพินอคคิโอทุกวันนี้ก็ยังลืมเธอไม่ได้ต่อให้ smoke weed จนครบกิโลอ้าวใจมันยังร้องตะโกนในตอนที่เธอได้หนีไป ตอนนั้นเราทั้งคู่ต่างไม่ยอมใจมันยังคงรักสัก